เขามีส่วนเลวบ้างช่างหัวเขา จงเลือกเอาส่วนที่ดีเขามีอยู่ เป็นประโยชน์โลกบ้างยังน่าดู ส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลย จะหาคนมีดีโดยส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวค้นหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวหาหนวดเต่าตายเปล่าเลย คำสอนนี้สอนถึงการมองโลกในแง่ดี โดยเฉพาะการมองคนอื่นอย่างมีเมตตาและไม่ยึดติดกับข้อบกพร่องของผู้อื่นมากเกินไป หากเรามัวแต่มองหาความผิดพลาด หรือข้อเสียของคนอื่น เราจะไม่พบความสุข และจะเสียเวลาในการค้นหาสิ่งที่ไม่สมบูรณ์แบบในโลก ซึ่งเปรียบได้กับพยายามหาหนวดเต่า ซึ่งไม่มีอยู่จริง เราควรฝึกฝนตัวเองให้มองแต่ด้านดีของคนอื่น เพราะทุกคนย่อมมีข้อดีและข้อเสียเป็นธรรมดา การเลือกมองแต่สิ่งที่ดี จะช่วยให้เรามีความสุข และมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น สมมติว่าในที่ทำงาน คุณมีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่ง ที่มักจะส่งงานล่าช้าหรือละเลยรายละเอียดบางอย่างในการทำงาน ทำให้งานผิดพลาด พาให้คนอื่นต้องเลิกงานช้าไปด้วย ทำให้คุณรู้สึกไม่พอใจ และเห็นว่าเขาเป็นคนทำงานไม่ดี แต่เมื่อคุณลองมองลึกและพิจารณาให้กว้างขึ้น คุณจะพบว่าเขาเป็นคนที่มีน้ำใจช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานคนอื่นอยู่เสมอ และมักจะเสนอไอเดียดีๆ และมักจะแสดงตัวช่วยเหลือแก้ปัญหาในบางเรื่อง หากคุณเลือกมองแต่ข้อเสีย เช่น การส่งงานช้า ทำงานพลาด คุณจะรู้สึกหงุดหงิดและมองเขาในแง่ลบ แต่ถ้าคุณฝึกมองในด้านดี เช่น ความมีน้ำใจและความคิดสร้างสรรค์ คุณจะเริ่มมองเขาในมุมที่ดีขึ้น ส่วนในข้อเสียของเขา ก็พูดคุยกันด้วยเหตุผลให้เขารู้ เพื่อนร่วมงานอาจจะช่วยกันหรือหาวิธีกระตุ้น หรือช่วยกันตรวจสอบงาน ให้เขาทำงานได้เร็วขึ้น และผิดพลาดน้อยลง หรืออาจปรึกษากันว่า เขาชอบหรือเหมาะสมกับงานนี้ไหม ถ้าไม่ ก็อาจจะหางานส่วนใหม่ที่ให้เขาทำและเหมาะสมกับเขา หรือถ้าเขายินดีที่จะทำงานส่วนนั้นต่อ ก็จงมองข้ามและให้โอกาสเขาในการพัฒนาตนเองและแก้ไขให้ดีขึ้น การมองผ่านข้อเสีย การให้โอกาส การให้อภัยและช่วยกันแก้ไขหาทางออก จะช่วยให้ความสัมพันธ์ในการทำงานดีขึ้น และบรรยากาศในการทำงานจะเต็มไปด้วยความเข้าใจกันมากขึ้น สรุปแล้ว การมองแต่ด้านดีของผู้อื่น และไม่ใส่ใจกับข้อเสียเล็กๆน้อยๆ จะช่วยให้เรามีความสุขในการอยู่ร่วมกับผู้อื่น และสร้างสังคมที่มีความเมตตาต่อกัน แต่การมองแต่ด้านดีของผู้อื่นไม่ได้หมายความว่า เราควรจะละเลยหรือเพิกเฉยต่อข้อเสียที่มีผลกระทบต่อเราและผู้อื่นไปทุกเรื่อง โดยเฉพาะข้อเสียที่ชัดเจนและสร้างความเสียหายอย่างร้ายแรง เช่น การโกหก การลักขโมย และการชอบนินทาว่าร้ายยุยงให้เกิดความแตกแยก หรือแม้กระทั่งการเอาเปรียบผู้อื่น ในกรณีเช่นนี้ เราควรมองหาความพอดีระหว่างการให้โอกาส และการรักษาขอบเขตส่วนตัวของเรา เพื่อปกป้องตนเองและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น แนวทางการรับมือถ้าต้องเจอกับคนประเภทนี้ ข้อแรก เราต้องยอมรับก่อนว่า ทุกคนมีข้อดีและข้อเสีย ยอมรับว่าคนรอบตัวมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดี คือขั้นแรกของการมองโลกอย่างเข้าใจ คนที่อัธยาศัยดีอาจทำให้เรารู้สึกดีและเป็นมิตร แต่ถ้าความเป็นมิตรนั้นถูกนำไปใช้เพื่อการโกหก หรือจะมาเอาเปรียบ เราต้องตระหนักว่าข้อเสียเหล่านี้ไม่ควรมองข้าม เราต้องสร้างขอบเขตที่ชัดเจน หรือที่เข้าใจกันง่ายๆว่า อย่าให้เขาล้ำเส้นเราจนมากเกินไป เช่น คนคนนั้นชอบการโกหกเอาเปรียบผู้อื่น หรือชอบยุยงให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง สร้างความแตกแยก จนสร้างผลกระทบต่อคุณหรือคนรอบข้าง หากเลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยง ต่างคนต่างอยู่ไม่ยุ่งเกี่ยวให้มีปัญหาเดือดร้อนมาถึงตัวเรา แต่ถ้าหากเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เช่น เป็นญาติพี่น้องหรือเพื่อนร่วมงานที่จำเป็นต้องเจอและต้องทำงานร่วมกันอยู่เสมอ เราก็ต้องสร้างขอบเขตที่ชัดเจน ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นมากๆ คุณสามารถมีปฏิสัมพันธ์กับเขาได้ แต่ต้องไม่ให้ตัวเองถูกหลอกลวงหรือได้รับผลกระทบจากพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนั้น และคุณยังสามารถรักษาความสัมพันธ์ในด้านดีกับเขาได้ ถ้านะคะ ถ้าเขามีด้านดีอยู่บ้าง เช่น การมีมิตรไมตรีหรือพอจะทำงานร่วมกันได้ หากพฤติกรรมเหล่านั้นไม่ส่งผลกระทบในด้านสำคัญ แต่คุณต้องระวังและมีสติในการรับข้อมูลจากเขา หรือการทำงานร่วมกัน เพื่อไม่ให้ตัวเองถูกโกหกหรือถูกเอาเปรียบ หรือทำให้ตัวเราต้องเสื่อมเสียไปด้วย และหากต้องเผชิญหน้าหรือพูดคุยกัน คุณรู้สึกว่าเขามีพฤติกรรมที่เป็นปัญหา เช่น การโกหก คุณอาจจำเป็นต้องสื่อสารกับเขาอย่างตรงไปตรงมา แต่ไม่ใช่การตำหนิ เช่น พูดถึงผลกระทบของการโกหก และความคาดหวังที่จะเห็นการปรับปรุงพฤติกรรมของเขา หรือถ้าต้องพบเจอคนที่ชอบยุยงให้เกิดความแตกแยก ยิ่งเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความระมัดระวังและความมีสติเป็นพิเศษ การรับมือกับพฤติกรรมแบบนี้โดยไม่ให้เกิดความขัดแย้งเพิ่มขึ้น เช่น ตั้งใจฟังและไม่ด่วนตัดสิน พยายามเน้นการพูดในลักษณะที่สร้างสรรค์ ไม่ใช่การกล่าวโทษ เช่น แทนที่เราจะพูดถึงข้อเสียหรือพฤติกรรมที่ไม่ดีของเขา ลองพูดถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้น เช่นการพูดว่า ฉันรู้สึกว่าคำพูดนี้ทำให้เพื่อนร่วมงานเราบางคนไม่สบายใจ คุณคิดว่าเราจะปรับปรุงวิธีพูดให้ทุกคนเข้าใจกันและสามัคคีกันมากขึ้นกว่านี้จะดีไหม การพูดแบบนี้จะทำให้เขารู้ว่ามีปัญหาและไม่ได้รู้สึกว่าเขาถูกโจมตีตรงๆ หรือถ้าการกระทำของเขาสร้างความแตกแยกอย่างร้ายแรง จนบรรยากาศในที่ทำงานหรือความสัมพันธ์แย่ จนส่งผลกระทบกับงานอย่างหนัก ก็ควรบอกให้เขารู้ว่าการกระทำหรือคำพูดแบบนี้เป็นการยุยงหรือสร้างความแตกแยก ทำให้บรรยากาศในที่ทำงานวุ่นวาย จะส่งผลมาถึงคุณภาพของงานได้ พฤติกรรมของเขาส่งผลเสียต่อสังคมรอบตัวเป็นอย่างมาก และควรพูดคุยแบบส่วนตัวกับเขา เพราะหากพูดคุยถึงปัญหาในที่สาธารณะ อาจทำให้เขารู้สึกอับอายหรือตกเป็นเป้าหมายได้ ซึ่งจะนำไปสู่การต่อต้าน การพูดคุยเป็นการส่วนตัวในที่ที่เป็นส่วนตัวจะทำให้เขารู้สึกสบายใจมากขึ้นในการปรับปรุงพฤติกรรม แต่ไม่ว่าเขาจะพูดหรือทำอย่างไร คุณก็ควรรักษาความสงบและควบคุมตนเองให้ได้ อย่าให้คำพูดของเขากระทบอารมณ์หรือทำให้คุณหงุดหงิด การแสดงความมีสติและไม่ตอบโต้ในทางลบ จะช่วยให้คุณควบคุมสถานการณ์ได้ดีขึ้น หากสถานการณ์ไม่เปลี่ยนแปลงหลังจากที่ได้พูดคุยกันแล้ว เขายังมีพฤติกรรมแบบเดิม คุณอาจจำเป็นต้องลดการปฏิสัมพันธ์กับเขา หรือพูดคุยกับคนที่สามารถให้คำแนะนำเพิ่มเติมได้ เช่น ผู้บริหารหรือหัวหน้า เพื่อหาแนวทางแก้ไขกันต่อไป สรุปว่า ไม่ว่าเขาจะมีข้อเสียชอบโกหก คดโกงเอาเปรียบผู้อื่น หรือชอบพูดจาสร้างความแตกแยกก็ตาม ถ้าเขามีข้อเสียที่ชัดเจน แต่ยังมีข้อดีที่คุณมองเห็นอยู่บ้าง การให้โอกาสในการเปลี่ยนแปลงให้เขาได้ปรับปรุงตัวถือว่าเป็นสิ่งที่ดี อย่างไรก็ตามคุณควรเตรียมความพร้อมไว้ด้วย ว่าหากเขาไม่เปลี่ยนแปลง คุณอาจต้องลดความสัมพันธ์ หรือรักษาระยะห่างเพื่อปกป้องตัวเองไว้ด้วย การมองข้อดีเป็นหลักแล้วมองข้ามข้อเสียของผู้อื่นนั้นดี แต่ถ้าเจอคนมีข้อเสียที่จะส่งผลกระทบทำให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรง การมองข้ามข้อเสียนี้อาจนำมาซึ่งปัญหากับตัวเราและสิ่งแวดล้อมรอบข้างได้ ดังนั้นควรยอมรับข้อเสีย แต่ไม่ให้ข้อเสียนั้นมีผลต่อชีวิตเรามากเกินไป ควรรักษาขอบเขตและการสื่อสาร หรือทำบางอย่างเพื่อปกป้องตนเองออกจากคนประเภทนี้ให้ได้มากที่สุด สำหรับคืนนี้นะคะ ขอให้กัลยาณมิตรทุกท่าน นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ